ดิฉันคิดว่าถ่ายดอกไม้ทั้งหมดเนี่ย คลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายดอกไม้ เอ่อทั้งรูปและวิดีโอไปลงที่ช่อง ก็แล้วกันนะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ แต่ว่าสำหรับช่องนี้นะคะ ด้วยรักและหยุมหัวตรงนี้ดิฉันจะถ่ายกว้างๆให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันเนาะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เอ่อถ้าหากว่าคลิปไหนมันยาวเกินไปดิฉันก็จะตัดให้มันสั้นลงเนาะเพื่อจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรวมๆให้ทุกคนดู ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าค่ะทุกคน คุณพี่ตัดหญ้าก็ หยุดตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลึกเข้าไปซึ่งมันจะเป็นป่า ที่มีบลูเบลนะคะ แต่กว่าเราจะเข้าไปเราก็คง อยู่จุดละครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน <laughs> โอ้มันจะสวยงามไปไหน ฝั่งนี้นะคะ สุดๆไปเลย โอ้ยทุกคน น้องบานไปแล้วอะเสียดาย ดำดำดำ ชอบจริงๆเลย สวยมากๆ
ตอนนี้จะพาไปชม Tulip Tree หรือฝรั่งเรียกว่าแมกโนเลียนะคะ ยังไม่รู้ชื่อเฉพาะนะคะทุกคน เราไม่สามารถบอกชื่อเฉพาะได้ค่ะ เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็เหมือนกุหลาบแล้วค่ะ กุหลาบทุกชนิดก็จะมีชื่อเฉพาะเป็นของตัวเอง แมกโนเลียก็เช่นกัน แล้วก็ไปดูเป็นลำธารเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นลำธารจากธรรมชาตินะคะ เขาไม่ได้สร้างขึ้นนะ เพียงแต่ว่ามันตัดผ่านสวนของเขามาค่ะ แล้วเขาก็ทำปลูกต้นไม้รอบๆสวยงามมากค่ะ
ลาบานัม สีเหลืองคือลาบานัมนะคะ เสียงดิฉันโดนอากาศเย็นแล้วก็เอาอีกแล้ว ไลแลกสีนี้มันช่างสวยเหลือเกิน
Lilac ออกเสียง lilac แต่ถ้าเราเขียนตามตัวหนังสือภาษาไทยเราอาจจะต้องออกเสียงว่า lilac แต่เสียงภาษาอังกฤษออกเสียงว่า lilac
จะมีเสียงเขาตัดหญ้าอยู่ เรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้โห ทุกคน ไม่จะสวยไปไหน ไม่รู้จะสวยไปไหน สวยอะไรขนาดนี้ ทุกคนตอนนี้ก็เดินเข้ามาค่อนข้างลึกพอสมควรนะคะ เพื่อตามล่าหาดอกบลูเบล ผลปรากฏว่า นั่นค่ะ <laughs> สีม่วงๆที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ <laughs> ลุงบอกว่าไปชื่นชมซะ เธอตามหามันขนาดนี้ <laughs> โอ้ยหญ้าเขาก็เพิ่งตัดให้เดินค่ะทุกคน เสียงเครื่องตัดหญ้าตัดไปทั่วทิศทั่วแดนนะคะตอนนี้ <laughs> โอ้ยยางจะลากับว่าเห็นดอกบลูเบล แต่ก็ได้บรรยากาศค่ะทุกคน ได้แสงแดดได้ดูดอกไม้ต้นไม้สัมผัสธรรมชาติ เขาปลูกไลแลกเยอะมากค่ะ
Here it looks as though they've just finished.
ทุกคน มีร่องรอยของ daffodil เยอะมาก มาไม่ทันนะคะ daffodil แต่ต้องมาสักช่วงเดือนมีนาค่ะ เรากลับมาจากเมืองไทยไม่ทัน
Yeah, daffodils are finished by the looks of things.
สิ่งที่ ดิฉันอยากจะดูมากคือ daffodil ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ดูนะคะ อันนี้เป็นพวก blossom นะคะ เนี่ย blossom ที่ดิฉันตามล่าหามันนี่แหละ แต่ว่ายังต้นเล็กอยู่นะคะ อืม มีร่องรอยของ daffodil เยอะมาก ถ้ามาช่วง daffodil บานคงจะสวยงาม แต่ bluebell เห็นแค่นั้นแหละค่ะ ที่เห็นสีม่วงๆนั่นแหละคือ bluebell <laughs> เดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆดูนะคะ ว่าเราจะเจอ daffodil เอ้ยไม่ใช่เราจะเจอ bluebell เยอะกว่านี้ไหม มองเห็นลิบๆอยู่ทางนู้นค่ะ เดี๋ยวไปดู เดินเข้ามาอีกนิดนึงค่ะทุกคน พอจะได้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆ <laughs> สีม่วงๆนั่นแหละคือ bluebell นะคะ ลุงไปถ่ายรูปให้ <laughs> เห็นอยู่ข้างหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านในค่ะทุกคน นี่ค่ะ บริเวณด้านใน มี blossom เหลืออยู่เล็กน้อย แต่ว่าต้นยังไม่โตนะคะ อยากจะเดินไปแต่ว่าเราจะเกะกะ เส้นทางที่เขาตัดหญ้าหรือเปล่าไม่รู้ ทางนี้ก็อยากไปค่ะ ทางนี้มี bluebell ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคงไม่อยากดู bluebell แล้วล่ะ เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันมีน้อยมาก นี่มีร่องรอยของ daffodil เยอะมากค่ะคน <laughs> ลุงก็ถ่ายให้ดู อ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าทำไมดิฉันถึงอยากดู bluebell หน้าตาเป็นยังไง นี่ค่ะหน้าตา หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เวลามันขึ้นเยอะมันจะขึ้นติดกันเป็นพืชไปเลยนะคะ ไม่รู้ทำไมปีนี้น้อยจัง อืม ทุกคนอันนี้พวก blossom ทั้งหลายหรือว่าซากุระนะคะ เพิ่งออกดอกเองอะสวยงามเดินไปดูสักหน่อยละกัน เขาปลูกเป็นแถวเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเป็นต้นใหญ่แล้วคงสวยมาก อืม ก็ยังพอได้เห็นบ้างนะทุกคน นี่ค่ะ สองต้นนี้ยังพอได้เห็นบ้าง ต้นพวกนี้จะไม่มีผลนะคะ ไม่มีลูกนะคะ เขาเรียกว่า blossom เป็นช่วงที่มันบาน เยอะๆ จะ pink blossom white blossom อันนี้แหละนะคะ โอ้ยสีขาวๆทางโน้นทุกคน พุ่มใหญ่ๆติดดินนู้นคือโรโดเดนดรอน เราเดินคนละเส้นทางแล้วสิ บุกไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเน็ตทูต่อย เจอ bluebell ค่อนข้างเยอะขึ้นนะคะ ตรงนี้พาทุกคนไปดู นู่นค่ะ <laughs> ตรงนู้น Daffodil <laughs> เจอตรงนี้ อย่างน้อยก็ทันได้เห็น ถึงจะต้นเล็กหน่อยก็ช่างมันเถอะเนาะทุกคน อย่างน้อยก็ได้เห็นเนาะ <laughs> ต้นนั้นสวยมาก ขาวโพลนทั้งต้นเลยค่ะทุกคน อืม บานไปหมดแล้วเสียดายจัง มาไม่ทัน ดูสิ ขาวทั้งต้นเลยค่ะทุกคน สวยมากๆ อันนี้ที่ฉัน ไม่แน่ใจว่ามันคือหนวดปลาหมึกไหม แต่มันคล้ายกันนะคะ ซูมให้ทุกคนดู ชัดหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ อืม เต็มยอดเลย ส่วนอันนั้นกำลังจะร่วงโรยค่ะทุกคน <laughs> อันนี้คือทางที่เราเดินมาค่ะทุกคน
Hmm? Ah, darling jar.
อันนี้ไม่รู้อะไร
It might be just a, a shelter for if it comes bad. Whatever. Oh, it's just like a little information thing. Oh, little birds. Picture the birds and butterflies and
อ๋อ เจอแล้ว เจอแหล่ง bluebell แล้ว bluebell <laughs> นิดๆหน่อยๆก็ยังดีค่ะ นี่คือที่อยากเห็นนะคะ แต่โซนที่เขามีเยอะเขาจะเยอะกว่านี้มากเลยค่ะ ดูแล้วคือม่วงไปหมดเลย ทุกคนวันนี้นะคะ อากาศคือเป็นใจมาก ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นมากนะคะ น่าจะอยู่ที่สิบหกองศา คิดว่านะคะ แล้วก็สำคัญคือมันไม่มีลมค่ะ มันน่ารักมาก ถ้าแบบนี้คือดิฉันอยู่ได้ค่ะ แต่ที่จะมีปัญหาอยู่ตอนนี้คือไข้ขึ้นค่ะทุกคน <laughs> ดิฉัน หงุดหงิดกับอาการไข้นี่มากเลย เมื่อไหร่มันจะ จบเมื่อไหร่มันจะสิ้นสักที เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบลูเบลใกล้ๆค่ะ เสียงนกน่ารักไหมคะทุกคน นี่ใบไม้ต้นนี้สีคาราเมล สวยมากค่ะ ทุกคน ตอนที่ดิฉันยังอยู่ในอังกฤษอ่ะดิฉันไม่เคยเห็นต้นนี้เลยอ่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลย คือชอบมาก ทำไงอ่ะ อยากได้เป็นเมืองไทยอ่ะ <laughs> มันน่ารักมากเลยค่ะ มันคือดอกนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะ ดูแผนที่เมื่อกี้ เราเดินมายังไม่ถึงครึ่งพื้นที่เขาเลยค่ะทุกคน <laughs> แล้วลุงก็ไม่ยอมด้วย เพราะว่าตอนนี้ดิฉันอยากจะกลับไปด้านหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าลุงบอกว่าไม่ยอม จะไปดูนก ไปก็ไปค่ะ เอ เซอร์สวยมากค่ะ
That's a nice little Acer.
เอเซอร์สีเขียว โอ้ยนึกถึงต้นเอเซอร์ที่ดิฉันขายไป <laughs> ดิฉันเคยปลูกทั้งหมดนะคะ
Yeah. Japanese maple.
แบบนี้ก็ได้ปลูก แบบนั้นก็ปลูกค่ะ แบบโน้นก็ปลูกเหมือนกัน เป็นเอเซอร์ หรือว่าเป็น
Oh.
เมเปิลนะคะ
Let's switch this.
เดินขึ้นมาสุดเนินค่ะ ทีนี้ก็ ลุงจะเอาให้สุดทางนะคะ สุดทางก็สุดทางไป เดี๋ยวพาไปดูพวกสีสีที่เห็นอยู่ข้างหน้า นู้นสีชมพู แต่ว่าเดี๋ยวเราดูสีชมพูตรงนี้นะคะ อันเดียวกัน ดูอันนี้ก่อนค่ะ อันนี้เป็นโรโดเดนดรอน นี่ค่ะ โรโดเดนดรอน สวยไหมคะทุกคน อันนี้เป็นใบของโรโดเดนดรอน โรโดเดนดรอนนะคะ โรโดเดนดรอน จะมีใบหลายแบบ หลายชนิดด้วยกันค่ะ แต่ว่าดอกก็จะเป็นคล้ายคลึงกันเกือบเกือบทุกชนิดแบบนี้เลย แล้วก็เขาก็จะมีไซส์ต้นใหญ่แล้วก็ไซส์แคระด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกชนิดหนึ่ง แต่ละชนิดเขาก็จะมีชื่อเฉพาะของแต่ละชนิดค่ะ แต่ว่าดิฉันจำชื่อเฉพาะไม่ได้หรอก เพราะว่ามันเยอะ เมื่อกี้เห็นใบแบบนั้นใช่ไหมคะ อันนี้ทุกคนจะเห็นใบเป็นแบบนี้ เห็นไหม ใบไม่เหมือนกัน อันนี้ยังไม่บานนะคะ นี่บานแล้ว อันนี้เป็นชนิดดอกใหญ่ต้นใหญ่นะคะนี่ อันนี้ก็เป็นโรโดเดนดรอนอีกชนิดหนึ่งน่าจะสีม่วงค่ะ กลีบดอกออกมาให้เห็นแล้ว อันนี้เป็นอีกชมพูหนึ่งนะคะ ดอกใหญ่ สีแดง แดง แดง แดงจริงๆ สดมาก <laughs> อันนี้ชมพูขาว ทุกคนน้องมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ โชคดีที่จมูกดิฉันฟื้นกลับคืนมา มีชีวิตได้ <laughs> ไม่งั้นจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ทุกคนในที่สุดดิฉันก็ได้เห็น อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ไม่ใช่ไฮเดรนเยียนะคะ แต่ว่าเป็นไวเบอร์นัมอีกชนิดหนึ่งค่ะ ไวเบอร์นัมนี้คือมีหลากหลายชนิดมาก มีทั้งหน้าตาคล้ายกันกับหน้าตาที่ไม่เหมือนกันเลยทั้งใบทั้งดอกนะคะ มันอยู่ที่สปีชีส์มันอยู่ที่ ดี เอ็น เอ ของเขานะคะ ส่วนน้องนี่คือ Snowball
Oh, snowball bush.
Snowball อันนี้ก็เป็นไวเบอร์นัมเหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นไวเบอร์นัมนะคะ ไม่ใช่ไฮเดรนเจียนะคะทุกคน หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่า Snowball เป็นไฮเดรนเจีย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ นี่ก็คือไวเบอร์นัมอีกชนิดหนึ่งค่ะทุกคนดูนะ ดูใบกับดอกนะคะ ไม่เหมือนกันเลยเนาะวิแมลงอะไรเธอ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือไวเบอร์นัมเหมือนกันค่ะอ๋อในที่สุดก็เจอ ต้นใหญ่นะคะ นี่สวยงามสุดๆอันนี้เคยปลูกนะคะ แต่ว่าไม่ทันโตขายออกไปก่อน <laughs> แบบนี้เป็นสไปเรียนะคะ สวยงาม เวลาบานโอ้โหขาวโพลนเลยนะคะทุกคน อันนี้ Cornus หรือว่า Mock Orange นะคะ โอ้ถ้าบานแล้วจะหอมมากค่ะทุกคน <laughs> อยากได้ไปเมืองไทย อืม มุมนี้ ไวบานัมล้วนๆ สวยซะจริงๆ สวยซะจริงๆ อืม ดิฉันสามารถ เอามุ้งมากางนอนอยู่แถวนี้ได้เลยนะคะ <sighs> ทุกคนดิฉันฉ่ำใจมาก ติดอยู่อย่างเดียวไข้ขึ้นค่ะตอนเนี้ย ช่างมัน ไข้ขึ้นก็ช่างมันค่ะ ดิฉันโมโหมาก